สว่างมองเห็นมั้ยรู้ สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้ออกมา ยิงกบ เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนแนวหาใหม่ อยากกินกบ เดี๋ยวเจอตัวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่มากับตัวเนี้ย ไป ผมเจอแล้วครับ หกเมตรกว่า ประมาณสิบเมตรครับไม่ถึง <laughs> ไม่รู้เห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ มันไม่มีไฟฉายครับ อันนี้เห็นนะ นี่นะ เห็น เอาละ ไม่มีไฟฉายครับ เห็นนะ อืม น่าจะเรียบร้อยครับ อุ๊ย ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ จะบอกไม่ไม่ตาย เอาใหม่ครับใหม่ใหม่เอาใหม่ใหม่ แป๊บหนึ่ง ใส่ลูกก่อน แต่ผมว่าโดนนะเมื่อกี้ กลัวไม่ตายครับ เอาละ ไหนอะ นี่ครับนี่เนี่ยเนี่ย เรียบร้อยครับ ไปดูกันครับ ดูมันไม่เป็นอะไรเลย เอาเก้าอี้มาลอง ล้มมาแล้วอ่ะ แต่ว่าโดนนะ เรียบร้อยสองนัดสอง เรียบร้อยสิครับ ตัวใหญ่ด้วย นี่ ของแท้ของแท้อุ้ยมีเลือดครับ โอ้ เข้าสองนัดเลยครับอยู่ครับอยู่ อืม ลงมาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยครับ ได้การ ได้การ ของแท้ของแท้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่ออยากได้มีกล้องอินฟราเรดเข้าบ้างนู่นตัวหนึ่งครับนู่นนู่นนู่นเจอแล้วตัวหนึ่งครับ คางคกบอกว่า เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เก็บก่อนแป๊บหนึ่งครับ ตัวนู้นค่อนข้างไกลครับ เกือบสี่สิบเมตรเอาไปใกล้ๆแม่น้ำด้วยเนี่ย เข้าไปไม่ได้ต้องได้ยิงได้แค่ตรงนี้ครับ วัดดวงครับมา สี่สิบเมตร กล้องมันจะปรับไม่ได้ครับ กล้องมันจะปรับไม่ได้แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวยิงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับปรับไม่ได้แล้ว ยิงไปแล้วครับเพราะว่าผมยิงโดนนะมันกระเด็น แต่เดี๋ยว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  เดี๋ยวยิงใหม่ครับ ยังเห็นตาอยู่เลย อยากมีกล้องอินฟราเรดมากเลยตอนนี้ แต่ไม่มีตังค์ซื้อครับ มันเดินขึ้นเดินขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง ขออีกนัดครับ ดูรู้เลยมันจะอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูครับ ต้องไปดูครับค่อนข้างไกลครับ ไม่แน่ใจ <coughs> เสียงดังตับเลย ผมคิดว่าอยู่นะ ไกลอยู่นะครับ สามสิบกว่าเมตร ตรงไหนก็ไม่รู้ว่ะทีนี้ <coughs> ตรงไหนวะ แถวนี้แหละ ถามว่าโดนไม่โดนครับ เอ้ยเลยครับ ช่วงไหนอะ ผมเดินเลย อยู่แถวนี้ครับ แต่ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งครับ หาไม่เจอครับ ตรงนี้เป็นนี่ด้วยนะ คลอง ลงคลองมาแล้วมั้ง หาตัวใหม่ครับ มัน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  มันหนึ่งตัวแล้วครับเรียบร้อย ตัวใหญ่ด้วย ผมเจอแล้วครับนู่นครับ นู่นนะ เดี๋ยวผมจะยิงเลยนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยมันอยู่ในน้ำด้วย เดี๋ยวยิงเสร็จ เอ้าหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายไปเฉยเลย มันมุดน้ำครับ ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองงมดูครับ จบเลย งมแล้วไม่เจอ อืมยิงช้าไปนิดเดียว อยู่ในน้ำด้วยน้ำก็ขุ่นด้วย มันจะตีนาครับเนี่ย มันจะตีนาเสร็จอ่ะ เขาหวานข้าวยังไม่รู้ยังน่าจะไม่ยังไม่หวาน ไม่กบมันเยอะด้วยนะ ไป มีนกกวักเลย นกกวักชอบนอนตรงกอไผ่เนี่ย ไปหมานตัวเดียวแล้วมั้งครับ กลับแล้ว กอไผ่นู่นก็มีกบเยอะนะ ฝนไม่ค่อยตกอะถ้าฝนตกเนี่ย สนุกเลยครับ ยิงสองตัวได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองส่องส่องหาอยู่สักพักหนึ่งนะ ถ้าเจอก็ ไป ต่อไปครับ กลับแล้วครับ สรุปผลได้ตัวหนึ่งครับ ตัวเบลเลอร์เลย อืม หนึ่งตัว หลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม บ้านก็อยู่ไม่ไกลใกล้นี่แหละ สวัสดีครับ